สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 พบกับ Kru Yam อีกเช่นเคยนะครับนักเรียน เอ๊ะ เด็กๆสงสัยไหมว่า วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของอะไร ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปเริ่มเรียนกันได้เลยครับ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียน คุณครูมีบทเพลงมาตราตัวสะกดแม่กมมาให้เด็กๆได้ฝึกร้องกันนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปฝึกร้องและรับชมกันได้เลย
กสะกดมอ นี้ก็มาตราแม่กม ผมงามเติมความเข้มคม เป็นคำแม่กมสะกดมอ มอม้าวิ่งหอขอจดจำ เหล่านี้คือคำแม่กม กสะกดมอ นี้ก็มาตราแม่กม ผมงามเติมความเข้มคม เป็นคำแม่กมสะกดมอ มอม้าวิ่งหอขอจดจำ เหล่านี้คือคำแม่กม กสะกดมอ นี้ก็มาตราแม่กม ผมงามเติมความเข้มคม เป็นคำแม่กมสะกดมอ มอม้าวิ่งหอขอจดจำ เหล่านี้คือคำแม่กม
มาตราตัวสะกดแม่กม คือคำที่มีพยัญชนะมอม้า เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับนักเรียน นักเรียนควรจำให้ขึ้นใจไว้เลยนะครับว่ามาตราตัวสะกดแม่กม คือคำที่มีพยัญชนะมอม้าเท่านั้นเป็นตัวสะกดนะครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูมีปริศนาคำทายมาให้นักเรียนทายกันด้วย เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ฉันคืออะไร เอาไว้เย็บผ้า ปลายแหลมหนักหนา หนูจ๋าลองทาย เฉลยก็คือ เข็ม ฉันคืออะไร ผลกลมเป็นเฟืองๆ มีรสเปรี้ยว คำตอบของคำทายนี้ก็คือ มะยมค่ะ นักเรียนเคยรับประทานผลของมะยมไหมคะ ฉันคืออะไร เอาไว้ใช้กางเมื่อยามฝนตก คำตอบของคำทายได้แก่ ร่มค่ะ ฉันคืออะไร ใบใหญ่กว่าถ้วย ใส่อาหารได้ด้วย ลองช่วยทายกัน คำทายนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะเด็กๆได้ใช้กันอยู่ทุกวัน นั่นก็คือคำว่า ชามค่ะ ฉันคืออะไร เห็นได้บนหัว เส้นคลุมไปทั่ว ไม่กลัวร้อนเลย คำทายนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะพวกเรามีกันทุกคน นั่นก็คือคำว่า ผม นักเรียนเห็นไหมคะ ว่าทุกคำมีมอม้าเป็นตัวสะกดหมดเลยค่ะ คำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนี่เป็นคำในมาตราตัวสะกดใดนะ นักเรียนลองช่วยกันตอบทีสิคะ คำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดคือคำมาตราแม่กมนั่นเอง รู้จักกับคำมาตราแม่กมกันแล้ว ต่อไปเรามารู้จักกับความหมายของคำศัพท์กันค่ะ เริ่มจากคำว่า เข็ม หมายถึงเหล็กแหลมใช้เย็บผ้าหรือกัดสิ่งของ มะยม หมายถึงชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง ผลกลมแป้น มีรอยหยักเว้าเป็นพู สีเหลืองอ่อน มีรสเปรี้ยว ร่ม หมายถึงอุปกรณ์สำหรับกางป้องกันแดดฝน ทำด้วยกระดาษสา ผ้าไนล่อน มีด้ามถือยาวๆ หุบเข้าหุบออกได้ ชาม หมายถึงภาชนะรูปกลมปากคลุมชนิดหนึ่ง มีหลายขนาดสำหรับใส่อาหาร ผม หมายถึงขนที่ขึ้นบนศีรษะ วันนี้นักเรียนได้รู้จักคำในมาตราแม่กมแล้ว อย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
คำศัพท์น่ารู้ นักเรียนครับ วันนี้คุณครูมีคำศัพท์น่ารู้ หรือคำศัพท์ในมาตราตัวสะกดแม่กม มาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านออกเสียงไปพร้อมกันเลยนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฝึกอ่านกันได้เลย 1. มะขาม 2. ความรู้ 3. ด้ามร่ม 4. ชมเชย 5. กลมกล่อม 6. ห้ามปราม 7. สามเหลี่ยม 8. เตรียมพร้อม 9. ห้อมล้อม และ 10. ซ่อมแซม เด็กๆสังเกตให้ดีๆนะครับ ว่ามีพยัญชนะอะไรเอ่ยเป็นตัวสะกด ถูกต้องแล้วครับ มีพยัญชนะมอม้าเป็นตัวสะกด ซึ่งเป็นคำศัพท์ในมาตราตัวสะกดแม่กมนั่นเองนะครับนักเรียน แบบฝึกหัดท้ายบทเรียน คำชี้แจงให้นักเรียนเติมคำที่อยู่ในมาตราแม่กมให้เป็นคำที่มีความหมาย เด็กๆเห็นใช่ไหมครับว่ามีทั้งหมด5ข้อ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆฝึกคิดนะครับว่า เอ๊ะ ทั้งหมด5ข้อ เป็นคำอะไรบ้างที่อยู่ในมาตราแม่กมที่มีความหมาย คุณครูให้เวลานักเรียนทำนะครับ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว เราไปเฉลยคำตอบกันได้เลย เฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทเรียน ข้อแรกคือคำว่า ติดตาม ข้อที่2คือคำว่า ข้าวหลาม ข้อที่3คือคำว่า ต้นหอม ข้อที่4คือคำว่า พัดลม และข้อที่5นะครับ คือคำว่า มะยม เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของมาตราตัวสะกดแม่กมไปแล้ว นักเรียนได้ฝึกทั้งร้องเพลง และทายปริศนาคำทายและก็อะไรนะครับ ใช่แล้วครับ แล้วก็ฝึกอ่านคำศัพท์น่ารู้ รวมไปถึง ทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนด้วยใช่ไหมครับ นักเรียนเข้าใจและมีความรู้เพิ่มขึ้นมากเลยใช่ไหมครับ อย่าลืมนะคะนักเรียน อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนในเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับนักเรียน พบกับ Kru Yam ได้ใหม่ ในห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อน สวัสดีครับ